สวัสดีตอนเย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว ฟาร์มเมล่อนกันนะคะ ชื่อว่า bangwa melon farm ค่ะ อยู่แถวสถานีรถไฟฟ้าบางหว้านี่เองค่ะ ใกล้ๆจากบ้านไปประมาณสิบนาที เป็น เมล่อนสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ ปลูกกว่า ห้าร้อย ต้น ใช้ระบบไฮโดรโปนิกในการปลูก เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปกับน้องเมฆสีทองกันนะคะ
นี่ค่ะด้านหน้าคือถนนราชพฤกษ์ เราจะเลี้ยวซ้ายจากเส้นจรัญสิบสาม ตัวอักษรจะอยู่เส้นราชพฤกษ์ฝั่งขาออกนะคะ เดี๋ยวเราต้องยูเทิร์น เพื่อจะไปฝั่งขาออกนะคะ ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าบางหว้านะคะ เมื่อกี้เรามาจาก จรัญสิบสามแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเส้นราชพฤกษ์เราต้องมายูเทิร์นที่สถานีบางหว้า เพื่อจะมาถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออกนะคะ อีกสองนาทีเราก็จะถึงสวนเมลอนแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราถึงครัวอัปสรแล้ว bangwa melonฟาร์มจะอยู่ด้านหลังครัวอัปสรนะคะ
ถึงแล้วนะคะ bangwa melon farm เขาเปิดให้ชมฟรีนะคะ มาถึงก็จะเจอพี่หน่อยเป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ มีเมลอนให้ช็อป อันนี้ฟักทองบัตเตอร์นัท พี่หน่อยให้ชิม ค่ะ เรามาชิมเมลอนกัน อืม หวานเจี๊ยบเลย ตอนนี้เรามาดูพี่หน่อยทำ เมลอนปั่นกันนะคะ จืดสนิทเลยเหรอคะ ใส่สักนิดนึงก็ได้ แต่ว่าหนูเอารสธรรมชาติดีกว่าค่ะ อืม เอาธรรมชาติดีกว่าค่ะ มาดูเมลอนปั่นกันค่ะ ใส่ใส่นมใส่โยเกิร์ตแล้วก็เมลอนเนาะ แก้วละห้าสิบบาทนะคะ ใครผ่านมาแวะมาอุดหนุนค่ะ เปิดมานานหรือยังคะเนี่ย ปีที่หกแล้วค่ะ ปีที่หก นี่หนูเพิ่งเปิดเจอเมื่อกี้ก็เลยมาดู เมื่อกี้เลย นี่เมลอนนี่
มันนานไหมคะปลูกกว่าจะโตกว่าจะออกลูก
ประมาณสามเดือนค่ะ
สามเดือนออกลูก แล้วหลังจากออกลูกนี่นานเท่าไหร่คะถึงจะเก็บเกี่ยวได้
เพาะเมล็ด อ่าหลังผสมเกสรสี่สิบวันค่ะ
สี่สิบวันได้โตขนาดนี้เลยเหรอคะ สี่สิบวัน ก็รวมๆประมาณสามเดือนได้นะคะ เมล่อนปั่นจากbangwaเมลอนจ้า อร่อยชื่นใจมากเลยค่ะ ลองมาชิมนะคะรสธรรมชาติไม่ใส่น้ำตาลสักหยด bangwa melon farm จ้า เดี๋ยวเราไปชมเมลอนในฟาร์มกันนะคะ นี่จ้า เมล่อนสายพันธุ์ญี่ปุ่น กว่าจะออกเขาต้องปิดประตูด้วยไม่งั้นเดี๋ยวแมลงเข้า เพราะเป็นระบบปิด กว่าจะออกผล ใช้เวลาประมาณสามเดือนค่ะ ตอนนี้ผลได้ขนาดนี้นะคะ สี่สิบวันผสมเกสรแล้วก็ ติดเป็นลูกใช้เวลาอีกประมาณสี่สิบวันโตเต็มที่เก็บเกี่ยวได้ มาชมกันได้นะคะ นั่งรถไฟ มาลงที่สถานีบางหว้า แล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างจากสถานีมาประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นต้นอ่อน อยู่อีกกระโจมหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ มีลูกทุกต้นเลย มีลูกทุกต้นเลย ไหนดูซิอยู่ไหน นี่ เปิดมาหกปีแล้วนะคะ แต่เพิ่งทราบวันนี้นี่เอง หาข้อมูล จาก Google อากูบอกปั๊บ มาปุ๊บเลยจ้ะ ดอกเมลอน ก็จะประมาณดอก แตงกวานะคะ นอกจากเมลอนยังมีองุ่นด้วยนะคะ เพิ่งจะทดลองปลูก เดี๋ยวรอดูต้นปีว่าจะออกลูกหรือเปล่า วันนี้ฟักเขียว
ฟักเขียวค่ะ ข้างล่างก็เป็น สระ นั่งกินชิลๆสบายๆ มีน้องปลาคาร์ฟให้ดูด้วย มาให้อาหารปลาก็ได้นะคะ ฟักเขียวค่ะ ผักไฮโดรโปนิกค่ะ น่าจะเป็นคะน้า คะน้าฮ่องกงอะไรอย่างที่คิดเลย
สะระแหน่แต่ ใบแปลกไม่เหมือนของใคร ปักเป็ด
เปิดให้เยี่ยมชมวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ พบกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ